อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กันใน add-on ของ Mowzie's Mobs นะกันใน part สุดท้ายและกันใน part นี้นะฮะก็ในคลิปนี้ก็จะไปต่อสู้กับเจ้าเยตินะฮะหิมะด้านบนนี้เลยครับผมก็ได้ teleport มานะฮะยังเขต biome ของหิมะนั่นเอง แต่ว่าในคลิปนี้คือก็ ถ้าเกิดว่าผมฆ่าไอ้ตัวนี้ได้ผมจะไปฆ่าไอ้ตัวนั้นนะเป็น Warden เนี่ยไปตามหา Ancient City นะฮะ ผมก็มีเป็นพิกัดไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ดาบอันนี้คือเป็นดาบ emerald นะก็ถ้าเกิดเราแบบถือมันจะมี skill ของ Hero of the Village นะฮะก็คือแบบเป็นฮีโร่ของ Villager ไงแล้วก็ถ้าเกิดเราเอาไป trade อะกับ Village นะฮะมันก็จะนี่เลยมันก็จะของจะลดราคานะฮะนี่ไง แบบว่าลดราคาแบบเหลือสิบหกอะจากไอ้แครอทยี่สิบสองอันเหลือสิบหกอันนะจัดว่าดีมากเลยนี้ แล้วก็ผมจะขึ้นไปด้านบนแล้วกันบนภูเขาหิมะนะฮะ เออน่าจะขึ้นทางนี้แหละนั่นก็ไปกันต่อแล้วกัน ขึ้นไปนะฮะ ก็ในคลิปนี้คือก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วใน add-on อันนี้นะฮะ แล้วก็คลิปหน้าคือก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะฮะ จะเป็น add-on อะไรก็รอลุ้นกันดีกว่านะฮะผมจะไม่ spoil ไงว่าเป็น add-on อะไรนะฮะ แต่ว่าทุกคนน่าจะชอบละมั้ง add-on ที่ผมจะเล่นต่อไปอะนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอโดดขึ้นก่อนละกันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้มันเพิ่งเช้าอยู่นะ เพราะว่าไอ้มันชื่อว่าฟอสมอร์นะเออ ฟอสมอร์นี่มันจะ ตื่นตอนเช้าไม่ใช่ตื่นตอนกลางคืนนะมันจะหลับตอนเช้านะฮะ เออต้องมาทางนี้นะ มันจะเกิดเยอะมากนะฟอสมอร์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเสียวร่วงมากนะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ตรงนี้มีเป็นหมู่บ้านด้วยแล้วก็มีเป็นม้าในคอกนะฮะ ตรงนี้ก็มีหลุมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปฮะไปฮะไปฮะ ตรงนี้มีบ้านคนด้วยสวัสดีฮะไม่มีคนอยู่เลย บนนี้ เออเฮ้ยสวัสดีกระต่าย มันอยู่ไหนวะเนี่ยฟอสมอร์นะหาไม่เจอว่าต้องเดินต่อไปนะแต่ว่าต้องระวังไอ้หลุมที่มันเป็นน้ำแข็งดูดด้วย <laughs> ต้องระวังนะเออ ก็ถ้าเกิดว่าลมเข้าไมค์ก็ขอโทษกันด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ผมว่าด้านหน้าแน่ๆเลยวะ ผมได้ยินเสียงมัน มันนอนกลนน่ะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไงฟอสมอร์นะด้านหน้าเลยกำลังนอนอยู่แล้ว กำลังหลับแบบหลับกลางวันอยู่เลยนะตอนนี้มันถือไอ้นั่นมันแบมืออ่ะมันต้องแบบไปเก็บไอ้พลังตรงนั้นอ่ะ เนี่ยฮะ แต่ว่ามันเข้าใกล้แล้วมันก็จะตื่นนะฮะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องค่อยเดินไปไหมหรือว่าจะวิ่งไปเก็บเลยนะฮะ นั่นก็ลองวิ่งไปเก็บเลยแล้วกันไม่ทันว่ามันกำมือแล้วมันก็กินไปแล้วนะตอนนี้ มีการแบบคำรามนะสุดยอดไปเลย มามาเข้ามาเข้ามาดิ เข้ามาเลยได้เอา ผมตีแล้วแล้วกันเออมันไม่ตีอ่ะ จัดไว้ฮะตีไปตีไป ไงต่อไงต่อไงต่อมีการมองหน้าด้วย เออไงดีเนี่ยเฮ้ยมันพ่นน้ำแข็งฮะแต่ว่าทำไมมันไม่โดนนะเอา skill ไม่โดนนะนาย นายปล่อยวืดปะเนี่ย มัน bug เยอะมากแต่ add-on อันนี้นะ <laughs> มัน bug แย่แบบก็เลยแบบรีบรีบแบบจบโปรเจกต์เลยแล้วกันเพราะว่ามันแบบมันมัน bug เยอะนะฮะ ก็เลยคลิปโปรเจกต์ของ Mowzie's Mobs ก็อาจจะแบบน้อยเกินไปนะ โอ้โห damage ผมแบบแรงมาก <laughs> damage โคตรแรงนะตอนนี้ มีการทุบแต่มันไม่โดนผมอ่ะเนี่ย เฮ้ย นายทำอะไรของนายเนี่ยเพื่อนฟอสมอร์ตัวนี้นาย bug แดกแล้วโอเคฮะน้ำแข็งก็ไม่ได้ผล มีการปล่อยไอเย็นนะฮะอ่า ถ้าเกิดเป็น mod ในคอมอ่ะมันจะสามารถเก็บไอเย็นของมันได้นะแล้วก็สามารถใช้ไอเย็นของมันได้ด้วยนะในคอมอ่ะแต่ว่าใน add-on ในมือถือมัน <laughs> มันทำไม่สมบูรณ์ไงเออก็แบบนะ ผมอยากให้แบบมีคนอ่ะทำให้มันแบบสมบูรณ์แบบอะแบบแบบคอมเลยอ่ะ นะฮะ ผมว่ามันทำได้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะยากอยู่เหมือนกันละมั้งนะ ในการทำ add-on นะฮะ ตีไปตีไปมันไม่ตีผมเลยอ่ะเนี่ยผมตีแบบชิวๆเลยอ่ะ อ่ะมัน <laughs> มันยืนขึ้นเลยมันแบบถึงกับขึ้นแล้วงานนี้ ทุบ damage ก็ นิดเดียวฮะแม่งกระจอกมากอ่ะ ผมว่าแม่งกระจอกกว่าไอ้ ไอ้บาลาโคเดอะซันเชฟอีกฮะไอ้ตัวนี้ <laughs> ผมว่านะ ตีไปตีไป ไงต่อฮะ ตีไปอีกทีหนึ่งแล้วกันไม่ตายนะฮะโดนไฟไหม้ฮะไฟไหม้ตอนนี้ตีไปตีไปตีไป มันไม่โจมตีผมจริงด้วยวะ เออนั่นก็เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีสองตัวนี่หว่ามันขึ้นไอ้เนี่ยฮะขึ้นเลือดมาอีกหนึ่งตัว มันเกิดมาแล้วฮะตอนนี้แต่ว่าต้องหาก่อน เออผมว่าไอ้ตัวนี้มันบั๊กแล้วอะ สงสัยมันบั๊กแบบผมแบบออกเกมแล้วมันบั๊กเลย <laughs> มันบั๊กพวกแบบ skill ปะเนี่ยไอ้ตัวแรกเนี่ย แล้วอีกตัวหนึ่งอะอีกตัวหนึ่งโอ้โหตรงนี้เลยเฮ้ยมันลืมตาตื่นแล้ว โอ้โหมันฆ่าไอ้ตัวนี้ฮะมันฆ่ากระต่ายไปแล้วเนี่ยผมโดน skill แล้ว ผมว่านะไอ้ตัวแรกอะมันบั๊กนะฮะ มันก็เลยไม่โดน skill ของมันแต่ว่าไอ้ตัวนี้แบบผมโดนแล้วนี่นี่นี่ โดนแบบ slow แล้วก็ซูมนะฮะแล้วก็โดน weakness ปะเนี่ย โอ้โหโดนแบบทุกสิ่งทุกอย่าง ตีไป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 เออแบบนี้สิถึงจะมันนะมา เออมันทุบพื้นว่ะ นี่เอายาไปกินเอายาไปกินพ่นใยไป แล้วก็ตี มันตีไม่โดนตรงเนี้ยมันต้องตีตรงตรงช่วงขามันอะ ตีหัวไม่โดนนะ เออไงต่อฮะ ตีไปตีไปตีไป หืม damage ดาบอันนี้ก็จัดว่าเบาอยู่นะ แต่ว่าไอ้ดาบ netherite อะผมแบบแรงมากนะฮะ มันยืนขึ้นละ ยืนขึ้นเลยฮะ ถึงกับขึ้นเลยแล้วก็ทุบพื้นด้วย ตีไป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 เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็มีอ่ะเนี่ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะฆ่าแม่งเลยแล้วกันนะฮะเออเรียบร้อยนะฮะ มันไม่ drop ของนะเพราะว่า add-on มันไม่สมบูรณ์นะฮะ มาหวัดดีกระต่ายเอออีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหด้านล่างเลยนี่ว่า นั้นผมจะไม่ยุ่งแล้วกันนะฮะพอดีกว่าเหนื่อยมากครับตอนนี้โอ้โหอีกตัวหนึ่งนี่ว่าโคตรเยอะ โอเคก็ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ Ancient City แล้วเป็นเมืองโบราณนะฮะก็จะมีพวก Warden อยู่ด้วยแต่ว่าต้องระวังฮะอย่าให้เกิดเสียงในเมืองเด็ดขาดนะเพราะว่าถ้าเกิดเกิดเสียงแบบเป็นเรื่องเลย แล้วก็นี่คือดาบที่แบบ มันจะแบบทำร้ายผู้ใช้ด้วยไอ้ดาบอันนี้ฮะเป็นดาบที่ผมแบบเอามาเอาไว้แบบเป็นไพ่ตายสุดท้ายจริงๆเลยฮะอันนี้อ่า โอเคฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้อ่ะเราจะตายเลยฮะถ้าเกิดเราฟันศัตรูได้ศัตรูอ่ะมันก็จะตายแล้วเราก็จะตายตามไปด้วยเป็นดาบที่แบบเหมือนดาบฆ่าตัวตายอ่ะ อะไรแบบนั้นนะดาบที่ผมถืออยู่เมื่อกี้นี้ แล้วก็โอ้โหไอ้ด้านล่างเนี่ยมันไอ้นั่นนี่หว่าสัญญาณนี่หว่า <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกครับมันชื่อว่าอะไรนะ เป็นเหมือนแบบเป็นเราเตอร์ Wi-Fi อ่ะแบบส่งคลื่นสัญญาณ <laughs> นะฮะประมาณนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะผมขอ Creative เอาเป็น Night Vision แล้วกันมองไม่เห็นนะ เปิดแบบตรงๆแบบแบบนี้เลยฮะเพราะว่ามันจะจบแล้วคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วในโปรเจกต์นี้นะก็เลยแบบต้องใส่ของมาเต็มที่เลยแล้วกัน เอ่อ Night Vision แปดนาทีแล้วกันจัดไปฮะ มา เราต้องกินก่อนสักหนึ่งขวดนะฮะ มาดิกินไปเลย อ่าสว่างสดใสนะตอนนี้ แล้วก็ต้องเดินหาพวกของมันจะมีของอยู่ในนี้นะฮะเป็นของแบบเป็นกล่องหีบอะ แต่ว่าต้องระวังว่ะ เอ่อตรงนี้วะเนี่ยต้องเดินต่อไปนะ มีแบบแปลกๆทั้งนั้นเลยพวกไอเทมนะฮะโคตรน่ากลัวเสียงแบบน่ากลัวมากในเนี้ย มันเหมือนมันจะมีผีโผล่มาตลอดเวลา <laughs> โคตรน่ากลัว ด้านล่างมีทางลงผมไม่ลงอ่ะแม่ง ไงดีวะเนี่ย ต้องเดินต่อไปนะ มีไฟด้วยตรงนี้ผมไม่ขโมยละไม่เอาแล้วฮะเพราะว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วคลิปนี้ จะจบโปรเจกต์นี้แล้วเบลซี่ม็อบนะฮะ เออนี่ไอเครื่องเราเตอร์ไง <laughs> ตรงนี้เต็มเลยว่ะ ต้องค่อยๆฮะ เดินไปเดินไปเดินไปย่องไปย่องไปแล้วกัน โอเคฮะด้านหน้าเหมือนจะมีเป็นหีบเป็นกล่องวะเนี่ยโอ้จริงด้วยว่ะ แต่ว่าต้องระวังไอ้เราเตอร์ตรงนั้น มันมีอยู่หนึ่งอันแต่ว่าตรงนี้มีเป็นไอ้นี่ว่ะเป็นขนแกะหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย เออ โอเคฮะนั่นก็ไปต่อแล้วกัน เฮ้ยเสียงมันแปลกๆต่อไปต่อไปต่อไปอย่านะอย่านะอย่านะ อย่าเพิ่ง spawn มานะ Warden น่ะ โคตรเสียวอะ มันเป็นหนึ่งใน creature ใน Minecraft ที่โหดที่สุดหรือเปล่าเห็นเขาพูดมาฮะ ว่ามันโหดมาก แล้วก็เลือดประมาณสักห้าร้อยหรือเปล่า Warden นะ เลือดเยอะกว่า Ender Dragon นะ ไปฮะไปฮะไปฮะ โอ้โหต้องต่อไปอีกเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็มีเราเตอร์อยู่หนึ่งเราเตอร์ อะโถเว้ย ไปได้ไงโอ้โหมีสองสามเราเตอร์เลยว่ะ เออนั่นก็ ต่อบล็อกมันจะได้ยินเสียงปะเนี่ย โอเคฮะมันยังไม่ยินเสียงนะตอนนี้นั่นก็ไปฮะ ขอดูของหน่อยดิของดีปะเนี่ยในนี้ฮึบ หืมโคตรเสียวเลย เฮ้ยถ้าเกิดเปิดหีบอะมันจะส่งเสียงปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยมันส่งเสียงชิบหายแล้วไงมันมาแล้วฮะ เย้ยรีบ loot รีบ loot รีบ loot loot เลยโอ้โหมันมาแล้วว่ะ อยู่ไหนฟะเนี่ยโหแม่งมืดตึ๊บแล้วงานนี้มันโผล่มาแล้ว Warden มา มาเจอกันหน่อยสิเพื่อน Warden น่ะ แล้วมีดาบ Netherite ดาบพวก add-on ดาบเทพทั้งนั้นเราสู้ได้ฮะ มันอยู่ไหนปะ เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมมันมันเดินน่ะชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงไอ้แมงมุมบ้าเอ้ย แต่มันก็เกิดมาหรอกนะฮะหืม นั่นไงเรียบร้อยมันส่งคลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แล้วตอนนี้ผมมันอยู่ด้านบนนี่หว่า ชิบกายแล้วชิบกายแล้วไปไป มันเฮ้ยมันมันดมกลิ่นเออผมลืมไปมันมันดมกลิ่นได้ดีว่าถึงมันจะมองไม่เห็นนะแต่มันก็ดมกลิ่นได้ ปิดไว้ก่อนเลยอย่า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 มาอย่ามาเพื่อนอย่ามาเพื่อนเฮ้ยมันปีนได้ปะเนี่ย อ๋อมันปีนไม่ได้ <laughs> ดีไปดีไปมา ยิงไปอ้าวยิงวืดอุ้ยอ้าววืด <laughs> มันลงไปทำไมเนี่ย นี่ไงมันเห็นแล้วมันทุบพื้นนะอ๋อมันแบบมันไอเนี่ยมันคำรามเออ ยิงไปยิงไปเฮ้ยหลบหลบหลบมันขึ้นได้ปะไม่ได้นี่หว่าอ้าวเป็นจุดอ่อนของ Warden นี่หว่า มันทำลายบล็อกไม่ได้นี่เอง สุดยอดไปเลยถ้าเกิดมันทำลายบล็อกได้นี่แบบสวยเลยนะฮะ ทำไม แบบ ผู้พัฒนาเกมทำไมเขาไม่แบบทำให้ Warden มันทุบบล็อกได้วะเนี่ย ถ้า <laughs> เกิดมันทุบบล็อกได้แบบงานยากอะในการฆ่ามันอะ โอเคกินแอปเปิลทองก่อนมันโดน damage ผมโดน damage ด้วย เป็น damage ไอเนี่ยเป็นคลื่นพลังมันอะแช่แข็งบ้างเลยแล้วก็แมงมุมฮะกดย้ายก่อน ผมจะไปเลยบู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 เอาโดนด้วยฮะโดนด้วยโดนด้วยมา โหแม่งเจ็บมาก โคตรเจ็บเลยว่ะผมเนี่ย กินแอปเปิล enchant ก่อนเสกมาแม่งเลยฮะ <laughs> เสกมาแล้วแล้วกันนะแอปเปิลอันนี้ฮะเพราะว่ามันจะจบเกมแล้วนะจะจบโปรเจกต์นี้แล้วต้องจัดแบบของหนักๆ full full set set นะ full แบบ full set เลย ตีไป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  เลือดห้าร้อยเหรอเพื่อนได้เลยมา ตีระดับ Netherite อ่ะดาบนี้แบบตีบวกโคตรแรง จัดไปฮะมา มันอยู่ใน stage ที่หนึ่งนะอันนี้เป็นร่างที่หนึ่งนะฮะ มันจะแบบมีความเชื่องช้าอยู่บ้างนะอันนี้ Warden ตัวแรกนะฮะตีไปตีเอ้าเรียบร้อยตายหืม ดาบผมมันแรงไงมันแรงเกินนะมัน drop ของด้วยว่ะ drop เป็นอะไรฟะเนี่ย น่าจะเป็นบล็อกมันหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะต่อขึ้นแม่ง แม่งกลัวมากนะ โอเคหูยายแม่งหนืดมาก ได้อะไรฟะเนี่ยจะต้องแบบไว้ดูที่หลังนะ แต่ว่าของคือแบบผมยังดูไม่หมดเลยว่ะ เป็นนั่นเนี่ยเป็นบล็อกของมันอะ เออไม่รู้ฮะเดี๋ยวก่อนนะ อืม มันเหมือนจะมาอีกเฮ้ยมันมาอีกเหรอ อ๋อมันมาอีกนี่ว่ะอือหือชิบหายแล้วอีกแล้วเหรอเนี่ย What the เฮ้ยมันโอ้โหมันเอาอีกแล้วฮะต่อขึ้นสูงแล้วกันเพราะว่า อันนี้คือ stage ที่สองนะมันจะ วิ่งไวขึ้นเอ้ยโอ้โหไม่โคตรน่ากลัว มันวิ่งไวขึ้นนะร่างนี้โอ้ยดูดิดิอือหือ ไวกว่าเดิม stage ที่สองแล้วตอนนี้ Warden นะโอ้โหมัน damage แรงอยู่นะ กินก่อนกินก่อนกินก่อน เฮ้ยแล้วผมยังเดินไม่ได้ยินเสียงอะไรมันแบบ <laughs> ส่งเสียงมาเฉยเลยฮะไอ้เครื่องเราเตอร์มันน่ะ โอ้ไม่ขี้โกงอย่างเลยวะ โอ้ยิงไปยิงไปโอ้มันเป็นพลังโคตรแรงเลยว่ะ รอบเนี้ย เบ่งแล้วเหรอเพื่อนยิงไปฮะยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงมัน ยิงมัน แต่ผมต้องเอาดาบไปสับอะเพราะว่าธนูผมมันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ มันต้องเอาดาบไปสับมาน่ะ แต่ต้องรอให้มันแบบมาใกล้ๆฮะ เฮ้ยแต่ก่อนกดผิดกดผิดเกือบแล้วไง เกือบตก ยิงเข้าไปฮะยิงลดเลือดก่อนแล้วกัน ยิงไปยิงไปรัวๆยิงแบบรัวๆนะฮะตอนนี้ กินแอปเปิลทอง enchant ก่อน แล้วก็ไปกันต่อฮะงานนี้เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ ตีไปไม่โดนฮะ มันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงซอกตรงเนี้ยมันตีไม่โดน <laughs> มันตีไม่โดนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอือหือแต่ว่าไอ้ damage มันทะลุบล็อกนี่ว่ะสุดยอดไปเลยฮะ สมแล้วจริงที่เป็นบอสนะฮะตีไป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  โหนี่ดีโหดแบบโหดของแท้โหดกว่า add-on Mowzie's Mobs อีกไอตัวเนี้ย Warden อะนะฮะ add-on ของ Mowzie's Mobs ดูแบบดูดูกระจอกไปเลยอะ ยิงไปยิงไป โหแม่งโดนแขนว่ะ โอเคฮะตีโอ้โหมันตีไม่โดนมันต้องล่อมา จากตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เออต้องแบบนี้เออแบบนี้แหละตีเข้าไปโดนโดนโดนตีแบบรัวๆเอ้าตายเรียบร้อยนะอุ้ยมันมีบล็อกนี่ด้วยว่ะ บล็อกแบบมาติดเชื้อป่ะเนี่ย <laughs> นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะเอ้ยอ๋อน้ำยาจะหมดนะฮะตอนนี้หรือเปล่าโอเคใช่ ต้องกิน night vision ก่อนละกันเอาแทนไอ้ดาบ spider sword ละกัน เราไม่ใช้ละ อ่าเรียบร้อยฮะมา นั่นก็ไปกันต่อเลยละกันไปสำรวจในเมือง Ancient City อันนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีเราเตอร์ว่ะตรงนี้ นั่นไงโอ้โหเราเตอร์มันโคตรเยอะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนไอ้เราเตอร์นี้แม่งโอ้โหแม่งอย่างเยอะ มันขุดได้ปะวะไอ้เราเตอร์นี้ เฮ้ยมันน่าจะขุดได้ปะเนี่ยเอาขุดได้นี่ว่าสุดยอดไปเลยแบบนี้สิ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางนี่ว่าเป็นจุด landmark นี่ว่าของ Ancient City ไอ้ตรงนี้นะมีเทียนเพื่อนตรงนี้เทียนเยอะมาก มันเหมือนเป็นประตูไปตรงนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเออต้องเดินมาทางนี้ต่อแล้วกัน มีไฟสีฟ้านะแถวนี้ แล้วก็เฮ้ยโอ้โหเราเตอร์อีกแล้ว โอ้โหแม่งสองเราเตอร์เลยตรงนี้ Wi-Fi แรงมากเลยเนี่ยตรงนี้ <laughs> นะฮะโอเคฮะทุบไปเอ้ยมันมีการแบบส่งคลื่นสัญญาณนะ อย่ามาส่งคลื่นสัญญาณแถวนี้เออตายไปเลย พังไปเลยฮะ เฮ้ยอีกเราเตอร์หนึ่งหรือเปล่านะตรงนั้นเอ้ยใช่วะอีกเราเตอร์โอ้โหผมถอยกลับดีกว่านะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีเป็นกล่องหนึ่งกล่องนะฮะ มีเราเตอร์ไปแถวนี้มีเป็นไฟนะเป็นไฟสีฟ้านะแล้วก็มีเป็นไอ้สมุดหนังสือ Enchant อันนี้ มันก็ของก็ประมาณนี้นะฮะใน Ancient City ผมจะเก็บดีไหมเนี่ยไม่เก็บดีกว่าวะ ช่างมันฮะ แล้วก็ทางเนี้ย มีเป็นขนแกะป่ะด้านหน้าเป็นขนแกะวะ โอเคฮะ นั่นก็ทางเนี้ย ผมว่าผมบินหาเลยแล้วกัน <laughs> Creative Mode แม่งเลยฮะโอเคอันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นสมุดนะฮะอันนี้เป็นเทียนแล้วก็เฮ้ย Apple Enchant อ๋อมัน drop ของเป็น Apple Enchant นี่หว่า โอ้โห แค่สองลูกเองเหรอเนี่ยโคตรน้อย <laughs> นะฮะสองลูกเองว่ะ Apple Enchant นะฮะแต่ก็ได้อยู่นะ เพราะว่า Apple Enchant นี่มันไม่สามารถ craft ได้มันต้องหาตามแถวกล่องนะตามแบบพวกเหมืองพวกอันเนี้ย dungeon นะฮะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยมีส้มด้วยเหรอ แล้วก็มีแร่สีม่วงๆนะแล้วก็มีแผ่นดิสนะมีเข็มทิศ กระดูกก็มีแล้วก็น้ำยา regeneration นะฮะรีเลือดอะ โอเคฮะ ประมาณนี้เลยแล้วก็มีเครื่องนี้ด้วยฮะ เครื่อง generator สัญญาณ Wi-Fi เป็นเราเตอร์ <laughs> เป็นเราเตอร์ Wi-Fi เออ แล้วก็นี้เออเฮ้ยเป็นน้ำยาเป็นขวดเวลดีกว่า เออโอเคฮะประมาณนี้เลยอันนี้แล้วก็ Warden มาอีกแล้วอืม stage ที่สามปะเนี่ยวิ่งไวขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า <laughs> นะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันโอ้โหมันมันบ้าคลั่งนี่หว่าไอ้ร่าง stage สุดท้าย stage ที่สาม <laughs> โอ้ my god อืม มันบ้าคลั่งนะตอนนี้ ไงดีวะเนี่ย ผมอยากสู้ว่ะเออ แต่ก่อนนะต้องขอสำรวจหีบก่อนแล้วกัน ก่อนนี้ก็มีเป็น enchant เหรอ เป็นสมุด enchant โอเคฮะ ประมาณนี้เลย หมดยังเนี่ย ผมว่าหมดแล้วว่ะไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นทางเดิมอะ ไอ้ไอ้ที่มันเป็นไอ้เนี่ยเป็นขนแกะนะฮะเป็นบล็อกขนแกะ นั้นก็ผมจะ ไงดี ขอบล็อกก่อนแล้วกันบล็อกไม่หมดแล้วนะฮะ เออเราจะ game mode แล้วก็ไปสู้กับมันแล้วกัน มันอยู่ไหนปะเนี่ย เดี๋ยวกันนะขอ game mode เป็น Survival แล้วกัน โอเคมาฮะแต่แป๊บนึงนะ อืม ต้องการเป็น Night Vision เออลืมไปอันนี้เอามาฮะ แปดนาทีแล้วกันจัดไป แล้วก็ game mode เป็น Survival เรียบร้อย มา Warden นะอยู่ไหนโอ้โหนู่นไงเจอละ จะต้องต่อตัวขึ้นไปนะมันจะแบบ มันจะปีนขึ้นมาได้ปะเนี่ยในร่างเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นร่างสุดท้ายนะ Warden stage ที่สามนั่นเอง จะต้องแบบล่อมันมาโอ้โหมันยังมองไม่เห็นนะ โอ้โหมันตึ๊บเลย อย่างตึ๊บนะงานนี้ เออมันอยู่ไหนมันมันอยู่ไหน มันอยู่ใต้พื้นมาแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงใต้ล่างเนี่ย มันต้องล่อออกมาจากไอ้ตรงทางตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็กลัวนะฮะแต่ก่อนกิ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 นน้ำยา night vision ก่อนแล้วก็ทิ้งขวดไปเลย เออไงดีไงดีไงดี ต่อไปต่อไปต่อไปเร็วเข้า <laughs> โคตรเสียวเลยว่ะเสียงมันโคตรน่ากลัว เออตรงนี้มันต่อไม่ถึงนี่หว่า โหแม่งมือสั้น ต่อไปต่อไปต่อไป มันอยู่ใต้เนี่ยมันอยู่ใต้ล่างเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว มาเลยมาเลยยิงเอา <laughs> มึงยิงไม่โดนโอเคเรียบร้อยโดนแล้วฮะงานนี้มาเข้ามาเลย โมโหโมโหโมโห ยิงไปโอ้โหมันวิ่งโคตรไวโอ้โหมันวิ่งไวมากอ่ะ โอ้มัน speed เท่าไหร่ไปเนี่ย ร่างเนี้ย โคตรน่ากลัว เดี๋ยวก่อนนะ เออโอ้ยโอ้โหมันปล่อยพลังว่ะตกใจหมดเลย โอ้โหโอ้โหแม่งโดนว่ะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก โอ้โหแม่งยังเจ็บเลย ลดสี่หัวใจ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนกินกินกินโอ้โหแม่งลดอีกแล้ว อือโดดเอ้ยเกือบโอ้โหไม่เกือบร่วง ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ เฮ้ยแม่งโคตรเสียวเลย เอ้ยโดนอีกแล้วมันอยู่ไหนอะ ใต้ล่างเหรอ อยู่ไหนปะเนี่ย เออหาไม่เจอว่ะมันมองไม่เห็นนะมันมืดตึ๊บเลย อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว แต่ว่ามันต้องเอาดาบไปสับมันน่ะ มันจะไหวปะเนี่ย ผมไม่กล้าแบบขุดลงไปป่ะ เดี๋ยวมันตีถึงอะ ยิงไปยิงไปนะก็เอาธนูยิงแบบรัวๆแล้วกันตอนนี้ โอ้โหแม่งกี่นัดตายวะเนี่ยเลือดห้าร้อยหรือเปล่าอะไอ้ร่างที่สามอันเนี้ย กินกีกิน ปั๊มแอปเปิลทอง enchant รัวๆงานนี้ ยิงไป ยิงไป ยิงแบบเรื่อยๆฮะงานนี้ โอเคฮะก็ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วคนแบบคนเล่นแบบเหนื่อยมากเลย เพราะว่ากว่าจะหา Ancient City เจอแบบต้องแบบ ใช้คำสั่ง locate แล้วก็ต้อง teleport นู่น teleport นี่มาอีกฮะ มัน <laughs> โคตรเหนื่อยอะทำคลิปเกม Minecraft เนี่ยเหนื่อยมากแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะฮะ กินไปกินไปกินไป โอเคโอ้โหมันยังไม่ตายแหละมันโคตรเลือดโคตรเยอะเลือดเยอะมาก ยิงเข้าไป โอ้ย โคตรอึด ยังอึดเลย นะ ตอนนี้ ตายสักทีสิตายสักทีสินะฮะเออเรียบร้อยตายแล้วฮะโอ้โห กว่าจะตาย เดี๋ยวกินแป๊บนึงกินก่อนกินก่อนกินก่อนแล้วก็เออเอา pickaxe มาแล้วกันขุดไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะแบบมีเสียง raptor ไง เดี๋ยวมันจะมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันหมด stage นี้มันก็เป็น stage แรกมานะฮะ มันจะวน loop กันนะ เออนั้นก็ ลงได้ปะเนี่ยลงได้ปะเนี่ย ฮึบ โอเคฮะได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ตรงนี้ขุดไปเลยแล้วกัน แล้วก็เอ้าเฮ้ย ชิบหายแล้วไงมันมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหแม่งเอ้ยไอ้เราเตอร์เอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ผมพอแล้วฮะ ผมฆ่าไปสามตัวแล้วผมพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหาตัวมันก่อนแล้วกันมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงฮะมันเดินช้าแล้ว โอเคมันเดินแบบอึดอัดอึดอัดมันไม่บ้าคลั่งแล้วไง ยิงไป ยิงไปโอเคมันเห็นแล้วตอนนี้ คำรามหนึ่งทีฮะ แล้วก็ไงต่อเดินมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วฮะงานนี้เฮ้ยอย่าอย่าขึ้นมานะโอเคฮะ ผมว่าผมจะเอาดาบนี้ไปสับมันแล้วก็จะฆ่าตัวตายแล้วกัน เรียบร้อยนะฮะเป็นดาบแบบ <laughs> ฟันปุ๊บตายเลยเรากับมันนะมันจะเขียนว่าตายโดย magic นะตายโดยเวทมนต์นั่นเองโอเคฮะกินแอปเปิลทองกันแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ในโปรเจกต์ของ Mowzie's mobs ก็จบลงแล้วนะฮะตอนนี้อ่าทำลายเตียงทิ้งแม่งเลยแล้วก็ผมจะกลับไปที่ บ้านเดิมที่เราแบบสร้างเอาไว้นะโอเคขอตัดคลิปก่อนละกันสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็ถ้างั้นสำหรับในโปรเจกต์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย